ในที่สุดก็ได้รับการเปิดเผยแล้ว หลังจากหลายเดือนของข่าวลือเสียงกระซิบในวงการทหารและการรั่วไหลของข้อมูลอย่างไม่เป็นทางการ กองทัพอากาศไทยได้เปิดตัวโครงการลับทางการทหารอย่างเป็นทางการ ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่ลำใหม่ที่สร้างความตกตะลึงให้กับภูมิภาค เครื่องบินลำนี้ไม่เพียงแค่สวยงามและทันสมัยเท่านั้น แต่ยังแสดงถึงศักยภาพด้านเทคโนโลยีและพลังการรบที่ไม่มีใครคาดคิด นี่ไม่ใช่แค่การจัดซื้ออาวุธธรรมดา แต่มันคือการประกาศศักดาแห่งยุคใหม่ของความมั่นคงของชาติไทย ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกที่ดูโฉบเฉี่ยวและดุดัน ไปจนถึงความสามารถในการบินที่เหนือชั้น เครื่องบินลำนี้ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปยังเพื่อนบ้านในอาเซียน และทำให้ผู้เชี่ยวชาญทางการทหารทั่วโลกต้องจับตามอง ความเคลื่อนไหวนี้ไม่ใช่การเคลื่อนไหวเล็กๆ แต่มันคือการก้าวกระโดดของไทยในเวทีโลก รูปลักษณ์ภายนอกของเครื่องบินนั้นสื่อถึงทุกอย่างที่คุณจำเป็นต้องรู้ เส้นสายที่ออกแบบมาอย่างมุมเฉียบคมเพื่อหลบหลีกเรดาร์ ผิววัสดุที่สามารถดูดซับคลื่นเรดาร์ได้ และการออกแบบที่ให้ทั้งความเร็วและความคล่องตัว เครื่องบินลำนี้ไม่ได้มีดีแค่รูปลักษณ์ แต่มันถูกสร้างมาเพื่อครองฟ้า เครื่องบินรุ่นใหม่นี้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์คู่ที่ให้แรงขับสูง ซึ่งสามารถทำความเร็วได้ถึงแมค 2.2 และบินได้สูงถึง 55,000 ฟุตการควบคุมด้วยระบบ Fly by Wire และระบบหัวฉีดแบบเวกเตอร์ช่วยให้มันสามารถพลิกตัวในอากาศได้อย่างคล่องแคล่ว แม้ในสถานการณ์ต่อสู้อากาศแบบประชิดตัวก็ตาม สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือระบบอวิโอนิกภายในห้องนักบิน ซึ่งเป็นระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ นักบินสามารถล็อกเป้าหมายได้เพียงแค่มองด้วยสายตา ผ่านหมวกแสดงผลแบบพิเศษที่มีระบบภาพเสมือนจริง แสดงข้อมูลการบินแบบเรียลไทม์ทั้งความเร็วความสูงการติดตามเป้าหมายและสถานะอาวุธทุกอย่างรวมอยู่ในวิสัยทัศน์ของนักบิน เรดาร์ของเครื่องบินเป็นแบบ AESA Active Electronically Scan Array สามารถติดตามเป้าหมายได้พร้อมกันถึง 30 เป้าหมายและล็อกยิงได้ถึง 8 เป้าหมายในเวลาเดียวกันยังมีระบบตรวจจับด้วยอินฟราเรด IRST ที่สามารถตรวจพบเครื่องบินหรือมิสไซล์ได้โดยไม่ต้องเปิดเรดาร์ทำให้ยังคงล่องหนจากการตรวจจับของศัตรู ด้านอาวุธเครื่องบินลำนี้สามารถติดตั้งมิสไซล์อากาศสู่อากาศ อากาศสู่พื้นระเบิดนำวิถีปืนกลขนาด 30 มิลลิเมตร และพออดรบอิเล็กทรอนิกส์ได้ถึง 12 จุดรอบลำรวมถึงการทดสอบใช้กระสุนอัจฉริยะที่ผลิตในประเทศ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการพึ่งพาตนเองในด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทย ระยะการบินของเครื่องบินนี้ก็เป็นจุดเด่น ด้วยการติดตั้งถังเชื้อเพลิงเสริมและระบบคอมพิวเตอร์ควบคุมเชื้อเพลิงแบบอัจฉริยะ เครื่องบินสามารถบินได้ไกลกว่า 2,800 กิโลเมตร และสามารถเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศได้ ทำให้สามารถลาดตระเวนทางทะเลหรือเข้าถึงพื้นที่ห่างไกลได้โดยไม่ต้องพึ่งพาฐานทัพต่างชาติ ความล้ำสมัยยังอยู่ที่ระบบ AI ผู้ช่วยนักบินที่สามารถประมวลผลสถานการณ์การแนะนำยุทธวิธีการควบคุมโดรนคู่บินและช่วยให้นักบินสามารถโฟกัสกับภารกิจหลักได้เต็มที่ การทำงานร่วมกันของมนุษย์และ AI นี้เป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ในโลกขององค์การรบสมัยใหม่ เครื่องบินถูกออกแบบให้บำรุงรักษาได้ง่าย ด้วยโครงสร้างแบบโมดูลที่สามารถเปลี่ยนอะไหล่ได้อย่างรวดเร็ว และอัปเดตซอฟต์แวร์จากศูนย์ควบคุมทางไกล ยังมีระบบวิเคราะห์ตนเองที่แจ้งเตือนล่วงหน้าเมื่อต้องการการบำรุงรักษา ลดเวลาในการซ่อมและเพิ่มความพร้อมรบ การผลิตเครื่องบินลำนี้เป็นความร่วมมือระหว่างไทยกับบริษัทด้านการบินจากต่างประเทศ โดยมีเป้าหมายให้ไทยสามารถผลิตเองได้เต็มรูปแบบภายใน 10 ปี ซึ่งไม่เพียงแต่เสริมกำลังป้องกันประเทศ แต่ยังเปิดโอกาสให้ไทยเป็นผู้ส่งออกเทคโนโลยีด้านอากาศยานในภูมิภาค ผลการทดสอบในสนามแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพที่เหนือความคาดหมาย ทั้งในด้านความแม่นยำการตอบสนองต่อภัยคุกคามและการเอาตัวรอดในสถานการณ์วิกฤต เครื่องบินสามารถหลบหลีกการตรวจจับจากเรดาร์รุ่นเก่าได้อย่างสมบูรณ์ และเข้าถึงเป้าหมายอย่างรวดเร็วแบบสายฟ้าแลบ ในด้านราคาเครื่องบินลำนี้มีต้นทุนต่อหน่วยต่ำกว่ารุ่นที่เทียบเท่าจากตะวันตกอย่างชัดเจน โดยประมาณการอยู่ที่ 55-70 ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องขึ้นอยู่กับการติดตั้งและภารกิจ นี่คือเครื่องบินขับไล่ที่คุ้มค่าในแง่ของประสิทธิภาพและงบประมาณ เครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบให้รองรับหลากหลายภารกิจ ทั้งการรบกลางอากาศ การโจมตีทางพื้นดิน การลาดตระเวน และการรบทางทะเล ระบบซอฟต์แวร์ภายในสามารถปรับเปลี่ยนตามภารกิจได้อย่างยืดหยุ่น ช่วยให้ผู้บัญชาการสามารถปรับแต่งการใช้งานได้ตามความเหมาะสม การเปิดเผยเครื่องบินขับไล่ลำนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ ท่ามกลางความตึงเครียดในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ไทยต้องมีความสามารถในการตอบสนองที่รวดเร็ว และการปกป้องผลประโยชน์แห่งชาติ ด้วยเครื่องบินรุ่นใหม่นี้ไทยได้แสดงให้เห็นถึงเจตนารมณ์ที่ชัดเจนในการปกป้องอธิปไตย เสียงตอบรับจากนานาชาติถือว่าท่วมท้น หลายประเทศในอาเซียนแสดงความประหลาดใจและสนใจรายละเอียดเพิ่มเติม นักวิเคราะห์บางคนถึงกับเปรียบเทียบกับเครื่องบินแจ๊ส 39 ไกรเพนแต่ชี้ว่าเครื่องบินไทยมีเอกลักษณ์ที่ผสมผสานความล้ำสมัยแบบเฉพาะตัว เครื่องบินลำนี้แสดงให้เห็นว่าไทยไม่ได้เป็นเพียงผู้ซื้อเทคโนโลยีจากต่างประเทศอีกต่อไป แต่เป็นผู้พัฒนานวัตกรรมด้วยตนเอง และกำลังจะก้าวเข้าสู่การเป็นผู้ผลิตระดับแนวหน้าในอาเซียน กองทัพอากาศไทยมีแผนจัดซื้อเครื่องบินรุ่นนี้เพิ่มเติมอีก 30-40 ลำในช่วง 10 ปีข้างหน้า เพื่อแทนที่ฝูงบินเก่าและเป็นกระดูกสันหลังของกองทัพอากาศในยุคใหม่ ขณะนี้นักบินกำลังเข้าสู่การฝึกฝนอย่างเข้มข้น และเจ้าหน้าที่ภาคพื้นกำลังเรียนรู้ระบบใหม่ทั้งหมด สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเครื่องบินลำนี้ไม่ใช่แค่เครื่องจักรกล แต่มันเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวัง ความมั่นใจและการตื่นขึ้นของยุคใหม่แห่งเทคโนโลยีป้องกันประเทศไทย มันคือฝันที่กลายเป็นจริงฝันที่ครั้งหนึ่งเคยไกลแต่บัดนี้ได้ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างยิ่งใหญ่ เมื่อเครื่องบินทะยานขึ้นสู่ฟ้าแหวกเมฆเหนือท้องฟ้าไทยมันไม่ใช่เพียงภาพงดงามแต่มันคือคำประกาศอย่างเงียบๆว่าประเทศไทยพร้อมแล้วที่จะยืนอย่างสง่างามในเวทีโลก ด้วยกำลังที่ไม่เพียงแต่แข็งแกร่ง แต่ยังเฉียบแหลมและชาญฉลาด สุดท้ายนี้นี่ไม่ใช่แค่เครื่องบินลำใหม่แต่มันคือนิยามใหม่ของพลังทางอากาศไทย ความสำเร็จนี้เกิดขึ้นจากวิสัยทัศน์ ความมุ่งมั่นและความกล้าหาญของชาติ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กดติดตามช่อง SR Car Review และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเรื่องราวน่าทึ่งอีกมากมาย ทั้งในโลกของยานยนต์และเทคโนโลยีป้องกันประเทศ เพราะที่นี่เราไม่ได้แค่รีวิวรอถอ เราพาคุณไปสู่อนาคต